สวัสดีครับ มากันโดย ทั้งนัดหมายและไม่ได้นัดหมายนะฮะ ว้าวเข้ามากันแล้วนะครับ แชร์แล้วแชร์แล้ว ต้องบอกว่าพวกเราที่เรียนรู้ด้วยกันมาปีกว่านะครับถึงตอนนี้นะมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะครับท่านที่ยังกำลังจะตัดสินใจจะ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 นะครับ มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับไม่มีไม่มีตกขบวนครับไม่มีคำว่าช้าเกินไปไม่มีไม่มีคำว่าโอ้รู้อย่างนี้ไม่มีครับในโลกของจิตนั้นเวลาที่ท่านรู้สึกว่า เวลาของท่านมาถึงแล้วก็แค่ตัดสินใจนะครับ รถไฟแห่งโชคชะตาเนี่ยมาถึงชานชาลาของท่านไม่เท่ากันไม่เหมือนบนบนโลกมนุษย์นะครับเหตุปัจจัยมันเยอะแต่ถ้ามันมาถึงขอให้เรารู้ว่ามันมาถึงแล้วเราก็ตัดสินใจกระบวนการเรียนรู้ชีวิตวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องที่ นะในเรื่องที่โอ้โห วันนี้ก็ พระเจ้าก็ confirm ยืนยันในสิ่งที่ได้ทำได้เรียนรู้มาตลอดนะครับเดี๋ยวจะเล่าอะไรเด็ดๆให้ฟังวันนี้เยอะเลยนะครับกับหัวข้อที่ชื่อว่ารู้สึกอย่างไรว่าได้รับแล้ว เพื่อเร่งการได้รับจริงโอ้โหเป็นไงคอนเทนต์นี้โค้ชตุ๊กตาคิดกับมือนะเอามือคิดแล้วเหรอไม่ใช่นะ <laughs> ต้องเอาหัวคิด <laughs> เอาจิตคิดแต่แต่ว่าคิดกับมือนะครับตอนนี้กำลังโค้ชตุ๊กตาก็นั่งให้กำลังใจอยู่นี่นะครับนั่งพิมพ์นั่งประดิษฐ์ประดอยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำอะไรครับ เอาตัดคลิปอ๋อโอเคสวัสดีครับ อ่าคุณชุติพัฒน์คุณจิราพรคุณก๋วยจั๊บไทยเหรียญเก่า มาครั้งแรกค่ะโอ้โห แรงดึงดูดจริงๆนะวันสองวันนี้ผมอยากกินก๋วยจั๊บน้ำข้น นึกถึงก๋วยจั๊บน้ำข้น ก๋วยจั๊บน้ำข้นที่แบบว่ามัน มันข้นจริงๆอ่ะมันไม่ได้ข้นเพราะว่าเป็นซีอิ๊วอ่ะ <laughs> ข้นเพราะยาจีนสมัยเด็กๆพ่อซื้อมาให้ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนเนี่ย เป็นคนยวนขายอยู่ในตลาดวลินผมชอบชอบแล้วเส้นนี่เขาไม่เละ นะเส้นไม่เละเส้นมันต้มแล้วเป็นเป็นเส้นๆม้วนๆอ่ะเส้นใหญ่มันม้วนๆอ่ะนะครับ โอ้โหกินแล้วมีความสุขแล้ว ไข่ไข่ต้มที่เขาทำแบบเป็นไข่แบบสีแดงๆอ่ะ เปลือกไข่มันจะออกออกสีสีชมพูอ่ะออกสีชมพูอ่ะแล้วมันหอมอ่ะ คือแปลกนะไอ้ความหอมเนี่ย ปั๊บไปเรื่องก๋วยจั๊บละไปเห็นชื่อคุณก๋วยจั๊บไทยเนี่ยนะพอ <laughs> พอไอ้ความหอมที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่ความหอมแบบจากกลิ่นนะ มันเป็นความหอมที่แบบว่า พอกินพอกลืนกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกตรงนั้นนะเป็นความหอมที่มันที่ คอเราได้สัมผัสอะไรประมาณนี้มันก็เรียกว่าหอมเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นความรู้เรื่องจิตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณใช้จมูกดมคุณใช้ตาเห็น เพราะฉะนั้นคำว่าเห็นก็เหมือนกับกินก๋วยจั๊บแล้วมันหอมมันหอมจากความรู้สึกข้างในเข้าใจตรงกันนะเออเพราะฉะนั้น ท่านที่เข้ามาเรียนรู้เรื่องจิตใหม่ๆเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำว่าเห็นในเชิงสภาวะของจิตเนี่ยมันคือการประจักษ์แจ้งด้วยจิตข้างในเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไป ก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับระหว่างที่รอเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ โหมีท่านที่สนใจขอบพระคุณมากครับที่ไว้วางใจผมโค้ชตุ๊กตาในการเข้ามาโค้ชส่วนตัวกราฟความคิดเศรษฐีแล้วก็จูนระบบจิตความสำเร็จนะครับ two in one นะฮะใช้ลงทะเบียนทีเดียวได้โค้ชสองคนเลย <laughs> กราฟแท่งตอนนี้รู้สึก เป็นที่กล่าวขานมากว่าตรงสเปคจริงๆนะครับแล้วก็มันมันเจ๋งอ่ะต้องโหผมรู้สึกกราบขอบพระคุณท่านนโปเลียนฮิลแล้วก็คณะของท่านนะครับที่ที่ไม่ได้เปิดเผยนามแต่ละคนนี่เป็นสุดยอดคุรุทางด้านจิตวิทยานะครับที่มารวมกันเพื่อที่จะให้มนุษย์เนี่ยสามารถมองเห็นความคิดตัวเองออกมาเป็นกราฟแท่งนะครับมันไม่ได้แค่มองเห็นอย่างเดียวเมื่อเอากระบวนการของกราฟแท่งแล้วนะครับ มาบวกกับการจูนจิตซึ่งเป็นศาสตร์ทางตะวันออกเป็นศาสตร์เฉพาะ เฉพาะของผู้ที่ฝึกฝนมานะครับผมก็โชคดี ความโชคดีของผมคือผมเลือกแล้วก็เลือกที่จะเดินไปจนสุดทาง เพื่อจะเรียนรู้เรื่องศาสตร์จูนจิตนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันวันนี้ว่า ไอ้ความรู้สึกที่รู้สึกอย่างไรว่าได้รับแล้วเนี่ยนะครับมันมันใช้งานผ่านการจูนจิตได้อย่างไรนะครับช่วงนี้นะครับท่านที่ ท่านที่ เคยลงคอร์ส ของเราสองคนมานะครับผมกับโค้ชตุ๊กตาไม่ว่าจะคอร์สใดแต่ในคอร์สที่ท่านลงขอให้มีสองคอร์สรวมอยู่นั้นนะครับก็คือคอร์สสามสิบวันกับคอร์สดีท็อกจิตแล้วก็บวกคอร์สอะไรก็ได้นะครับ อีกสามคอร์ส อีกสามคอร์สถ้าท่านมีคุณสมบัติครบห้าคอร์สที่เคยมีนะครับถ้าท่านตัดสินใจที่จะ โค้ชกราฟความคิดเศรษฐีโค้ชส่วนตัวจูนระบบจิตเนี่ยเพิ่มเข้าไป เป็นคอร์สที่หก นะโค้ชส่วนตัวเนี่ยต้องสิ้นสุดภายในสิ้นเดือนนี้นะครับโค้ชตุ๊กตาเขาจะเปิดโอกาสสำหรับสำหรับนะท่านที่คุณสมบัติผ่านก็คือ มีห้าคอร์สที่เคยเรียนกันไว้ครบและหนึ่งและสองนั้นสองคอร์สต้องมีสามสิบวันกับดีท็อกแล้วก็บวก โค้ชส่วนตัววางระบบจิตเข้าไปโค้ชตุ๊กตาจะ ให้การปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างตัวตนในการตลาดออนไลน์นะครับซึ่งเธอเชี่ยวชาญมากในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีมีนะว่าท่านที่จะเข้ามารับการปรึกษาเนี่ยมันเหมือนกับว่า เคยทำมาแล้ว อย่างน้อยมีเพจ อย่างน้อยมี YouTube เคยทำในเรื่องของโซเชียลมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของโลกยุคใหม่ การใช้ระบบจิตกับโซเชียลมีเดียเข้าไปโค้ชตุ๊กตาก็เก่งเรื่องนี้มาก ถนัดเรื่องนี้มาก เธอทำยอดขายเป็นหลักแสนหลักล้านได้แบบถล่มทลาย ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีการแบบซื้อออเดอร์ไว้เยอะๆ ไม่เคยลงทุนแบบว่าเป็นหลักหลายแสนเพื่อเข้าระบบเพื่อได้ส่วนลดนะครับ เธอก็เธอใช้ความมุ่งมั่นใช้ระบบจิต และเธอก็จะมาให้คำปรึกษากับผู้ที่เคยลงมือทำนะ ส่วนท่านที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ยังยังไม่ได้เข้าเกณฑ์นี้ แต่ว่าการที่ท่านได้โค้ชส่วนตัวได้เข้าระบบนี่นะครับ ให้นำไปลงมือทำ นะทำอะไรก็ได้ ผมบอกเลยว่า การสร้างตัวตนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนกับว่า โลกมันเปลี่ยนไปต่อไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็นโซเชียลมีเดีย การสมัครงาน การทำงาน การส่งงานเจ้านายต่างๆเนี่ยนะครับ แม้แต่พนักงานประจำก็ต้องรู้จักวิธีการสร้างตัวตนนะเออ คุณไปดูโปรไฟล์ของคุณใน Facebook คุณพูดเรื่องอะไร คุณบ่นเรื่องอะไร คุณมีทัศนคติแบบไหน ถ้าผมเป็นเจ้านายในยุคนี้ ซึ่งผมก็เคยเป็นเจ้านาย ผมเคย ทำงานแล้วก็เป็นผู้บริหารเนี่ย ง่ายมากเลย ผมอยากรู้ทัศนคติ ว่าใครเป็นยังไงเนี่ย ผมเข้าไปดูโปรไฟล์ Facebook มันจะแสดงตัวตน เพราะว่าเวลาที่เรา เราใช้ Facebook ใช้สื่อโซเชียลเป็นที่ระบายอารมณ์เนี่ย เราจะไม่มีสติในตอนนั้น เราจะลืมเป้าหมายชีวิต เราจะลืมวิธีการว่าเราจะสื่อสารอะไรออกไป และคนที่เป็นเจ้านายคนเนี่ย เวลาเข้าไปดูโปรไฟล์ลูกน้องเนี่ย มันมีผล ต่อให้เขาบอกว่า เขาไม่ได้เอาเรื่องพวกนี้มามาคิด แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว ดังนั้นกระบวนการการสร้างตัวตน มันไม่จะเป็นเรื่องการขายของละ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรู้ แล้วบอกว่าเราไม่สร้างได้ไหม ได้ แต่คนที่เขาทำเป็น เขาใช้สื่อเป็น เขามีโอกาสเติบโต เพราะว่าในโลกของการทำงานยุคใหม่ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำ เป็นข้าราชการ เป็นรัฐวิสาหกิจ มันจะทำงานผ่านสื่อพวกนี้หมดเลยนะครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าตัวตนของเรามันเป็นตัวตนที่แท้จริง มันเป็นตัวตนที่ไม่ได้เฟก มันเป็นตัวตนที่เราเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันจะ double ความสำเร็จเป็นสองเท่า สามเท่า สี่เท่า เพราะคุณทำออกมาจากความจริงใจนั่นเองนะครับ อ่า มากันแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์เป็นยังไงบ้างคะ เป็นที่พอใจหรือยังคะยอดแชร์
อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดนึงค่ะนะฮะ มีเสียงสวรรค์มา <laughs> อีกนิดนึงค่ะ
กดหัวใจค่ะ กดหัวใจ
เออ ส่งหัวใจค่ะ เออ ส่งหัวใจให้พี่ใช่ไหม ให้เขาส่งหัวใจให้พี่ใช่ไหมอ่า ส่งหัวใจให้ผมหน่อย กดหัวใจ <laughs> เห็นไหม บอกบทกัน มันก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องเนาะ ก็ต้องมีคนที่เขาทำเรื่องนี้เป็นมาคอยแนะนำนะครับ อ่า ส่งหัวใจให้ผมหน่อย คนทุกตาบอก ส่งหัวใจให้คนพูดหน่อย <laughs> เออ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออีกแป๊บหนึ่งนะ ขอไป เซฟรูปอะไรหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าระหว่างแชร์นะครับระหว่างแชร์เดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง ประสบการณ์ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าการฝึกฝนจิตเนี่ย บางคนบอกว่า ประสบการณ์การฝึกจิตเนี่ยจะต้องนั่งขัดสมาขัดสมาธิ นะอย่างเดียวหรือเปล่าจึงเรียกว่าการฝึกฝนจิตอ่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อืม แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ พอดีนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็ อยากจะให้เรา ได้คุยกันนะครับ อ่ะ มาเตรียมตัวเข้าเรื่องนะครับอันนี้เผาหัวก่อนแล้วกันนะเผาหัวก่อนแล้วกันกว่าจะได้เข้าพอดีห้าทุ่มนะฮะ <laughs> นอนกับตาโหลเลยอ่ะให้ดูรูปนี้ก่อนนะ รูปนี้ใครเอ่ยนะปิดหน้าเลยไม่ต้องดูไอ้ตาคนเนี้ย ตัวจริงไม่ต้องดู น่ะดูคนนี้ไปนะ เมื่อวานนี้ไปดูหนังกับโค้ชตุ๊กตา นะเรื่อง Black Adam ระหว่างที่ไปยืนไปยืนอยู่หน้าโรงหนังเนี่ยนะครับ เลือกรอบหนังปรากฏว่า รอบที่เร็วที่สุดเนี่ยคืออีกสามนาทีจะฉาย รอบที่ต้องรอคือรอชั่วโมงครึ่งพอรอชั่วโมงครึ่งประมาณห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งเนี่ย หนังสองชั่วโมงกว่า ผมมีโคชชิ่งส่วนตัวนะครับ นัดเอาไว้สองทุ่มมันก็จะไม่ทัน เจ้ากรรมนายเวรนะฮะก็ มีอีกรอบหนึ่งตรงกลางเลยนะช่วยเราเลย สี่โมงเย็น แต่รอบสี่โมงเย็นนี่วัดใจผมมากครับมือไม้สั่น สั่น <laughs> ไม้สั่นเลย เป็นห้อง วี ไอ พี อย่างที่เห็นนี่นะครับ เป็นเก้าอี้นั่ง วี ไอ พี เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ วี ไอ พี ของผมในโรงหนังเนี่ยก็คือเก้าอี้สีแดงบนสุดนะเคยดูโค้ชตุ๊กตาหลายครั้งนะครับ ไปที่โรงหนังไฮโซไฮโซก็ไปดูกัน แต่ที่เนี่ยเขามีโรงหนังโรงเล็กๆเฉพาะและเป็นแบบซูเปอร์ วี ไอ พี เขาบอกว่าขายเป็นแพ็คคู่ค่ะไม่ได้ขายเป็นเป็นที่นั่งเดี่ยวขายเป็นแพ็คคู่ ราคา สำหรับดูหนังเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน บาทโอ้หนึ่ง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแต่ถ้าพี่เป็นสมาชิกอะไรจะได้ลดร้อยหนึ่ง ดีใจขึ้นมาร้อยหนึ่งก็มองหน้าโค้ชตุ๊กตาบอกเกิดมาจากท้องพ่อแท้งแม่กูไม่เคยดูหนังพันหนึ่งแต่ซื้อ ดี วี ดี อะไรถึงแต่มันก็หลายเรื่องใช่ไหมเออ ประเด็นก็คือว่า เอาวะ คือยังไงผมก็ดูอยู่แล้วมันมาขนาดนี้แล้วมันก็ดูอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้ประสบการณ์ที่มันที่มันจะดูหนังพันหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายนะเพราะว่า มันอดคิดไม่ได้ว่าคนดูหนังเรื่องเดียวกันเนี่ย ร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบ เราจ่ายคนละห้าร้อยเพื่อดูหนังเรื่องเดียวกันตอนนั้นมันยังนึกไม่ถึงเรื่องประสบการณ์การนั่งเครื่องบิน First Class ไปญี่ปุ่นนี่เป็นแสน แต่ถ้าเราต้องการแค่ไปถึงญี่ปุ่นไม่ต้องการประสบการณ์ระหว่างการเดินทางไม่รู้จะไปทำไมเนี่ยก็ประหยัดเงินก็เป็นหลักหมื่น แต่ถ้าเอาแบบว่าก็เป็นหลักแสนเครื่องบินลำเดียวกันเนี่ยแต่สิ่งที่แตกต่างคือสภาพแวดล้อม การดีไซน์ เก้าอี้อะไรพวกนี้นะ ผมก็มองหน้าโค้ชตุ๊กตาโค้ชตุ๊กตาก็แบบตัดสินใจมาจากบ้านแล้วว่าวันนี้อยากจะดูหนังแบบโรง วี ไอ พี โรงหนัง วี ไอ พี แต่ไม่กล้าบอกโค้ชโจ้เดี๋ยวโค้ชโจ้ตกใจแต่โค้ชตุ๊กตากะไว้ในใจคือแปดร้อยไปหน้างานกลายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็จ่ายไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมก็ยังนึกในใจว่า มันจ่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อย วี ไอ พี เนี่ยมันต้องมีอะไรสิวะเข้าใจไหม ปรากฏว่าพนักงานที่เขาขายตั๋วเขาไม่ได้บอกอะไรเราเขาบอกแค่ว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซึ่งไม่ใช่ความผิดใครเราก็อ้าว หนึ่งพันหนึ่งร้อย จ่ายเพื่อจะได้ดูใช่ไหมไม่งั้นมันก็ติดในใจอีกครับกลายเป็นว่าเราอยากรวยแต่เงิน หนึ่งพัน กว่าบาทกับหนังที่เราอยากดูเราไม่กล้าให้มันอ้าวลองดูก่อนนี่คือการเคลียร์จำไว้นะนี่คือการเคลียร์อย่าให้มันติดค้างในใจถ้าพอจะจ่ายก็จ่ายไปเลยอย่าไปคิดเยอะถ้าเราไม่จ่ายแสดงว่าเราเชื่อว่าเราจะหาเงินได้น้อยกว่าที่เราจ่าย แต่อย่าฟุ้งเฟ้ออ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องศิลปะแล้ว พอพอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บ เหมือนฟ้าเปิดสวรรค์เปิด น้องก็บอกเชิญทางนี้ค่ะน้องที่ขายตัวก็เชิญไป แล้วเขาไปทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรเขาให้การ์ดมาใบหนึ่งปรากฏว่า เราได้เป็นสมาชิก ต่อไปไปดูหนังได้ส่วนลดนะคะเอ้า ทำไมน้องไม่บอกอันนี้คิดอยู่ในใจ <laughs> ทำไมน้องไม่บอกเข้าใจว่า คือได้การ์ดมาด้วยส่วนลดเอ้าได้ส่วนลดและน้องค่อยๆภาษาบ้านหลวงเรียกว่าป่อน ค่อยๆป่อนคือค่อยปล่อยข้อมูลมาว่าเอ่อคุณพี่คะในโรงหนังนี่นะคะจะมีการเสิร์ฟน้ำเป็นน้ำผลไม้ค่ะได้ฟรีคนละหนึ่งแก้ว มีน้ำผลไม้ค่ะแล้วก็มีขนมเสิร์ฟมีขนมเสิร์ฟในโรงหนังว้าวเนี่ยคนตุ๊กตาแซวหน้าผมก็ยิ้มละยิ้มละยิ้มออกละยิ้มออกละใช่ไหมเออแล้วไม่พอ น้องเขาก็ให้ป๊อปคอร์นเอาคูปองป๊อปคอร์นมา แลกป๊อปคอร์นได้ฟรีฮะ ได้ป๊อปคอร์นอีก แต่ประเด็นคือผมก็อดคิดไม่ได้ว่า ทำไมไม่บอกกูแต่แรกวะ นี่คือเกมวัดใจ จักรวาล พระเจ้า เตรียมสิ่งดีๆไว้ให้คุณและจักรวาลก็เป็นเช่นนี้ ไม่เห็นอะไรข้างหลังว่าสิ่งดีๆเตรียมไว้ให้คุณน่ะ มากมายขนาดไหนหลังจากที่คุณได้ ขัดเกลาตัวเองได้ผ่านกระบวนการอะไรต่างๆเหมือนผู้ชายคนนี้ไปนั่งยิ้มแก้มปริอยู่ในโรงหนังในอิตาคนนี้เนี่ยแล้วก็มีป๊อปคอร์นได้ฟรีนะ คุณรู้ไหม ระบบจิตของเราเนี่ย ไอ้น้ำที่เขาเสิร์ฟเนี่ย มันก็น้ำกล่อง ผลไม้กล่อง แต่มันรู้สึกพอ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 มันเสิร์ฟอยู่ในแก้วอย่างดีแล้วมีคนมาเสิร์ฟให้เราตอนดูหนังเนี่ย มันมีคุณค่าทางใจ มันมีคุณค่าทางใจ แล้วก็มีขนม จะเลือกเป็นวานิลาหรือช็อกโกแลตครับเอามาอย่างละหนึ่งเขาก็เอาขนมมา ขนมก็กินสนุกมากเพราะโรงหนังก็มืดมืด ก็ตักขนมมาทิ่มเข้าตามั่งทิ่มเข้าหูมั่งอ้าปากมันมันไม่เข้าปาก ก็ <laughs> เรียกร้องพูดเล่น มันมืดไงเราต้องรอจังหวะที่แบบมันมีแสงสว่างสว่างแล้วก็ตักขนมกินก็สนุกดี นึกถึงตลกเขาบอกไปคาเฟ่มืดๆมีสาวบริการตักป้อนข้าวพอออกมาเสียหน้าเละเลย <laughs> มันมืด <laughs> ทิ่มตาทิ่มหูทิ่มอะไร มันเป็นประสบการณ์ ผมว่าเออเป็นประสบการณ์ที่ดีนะแล้วเราก็นั่งกันอยู่ในโรงหนังสองคนตอนนี้คนตุ๊กตาถ่าย แล้วทั้งโรงหนังตอนนั้นนะมีเราอยู่สองคน สักแป๊บ พอหนังจะเริ่มฉายก็มีสุภาพบุรุษคนหนึ่งแกเดินเข้ามา มานั่งด้วย นะพอเดินเข้ามานั่งเสร็จปุ๊บหนังฉายไปประมาณสิบนาทีโค้ชตุ๊กตาก็เหลือบตามองไป เอ้า พี่ เก้าอี้มันเอนได้ <laughs> เก้าอี้มันเอนได้ คือมันเอนขาชี้เนี่ยคือคุณผู้ชายนั่งข้างๆเนี่ยเขานอนแบบโซฟาอยู่บ้านเลยแบบอย่างดีอ่ะนอนขาเขายกอัตโนมัติขึ้นมาเลยเอ้าทำไมขาเรามันห้อยอย่างเงี้ย <laughs> แต่ขาเขาเนี่ยเขานอนคือแบบคนมีประสบการณ์อ่ะ เขาเคยเข้ามาก่อนเขารู้ว่าเป็นยังไงเราก็ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าพนักงานเขาบอกว่าทำไมไม่บอกเราเพราะพนักงานเขาคงดูแล้วว่า เราน่าจะมีประสบการณ์น่าจะรู้ดูท่าทางก็ไม่ได้ยากจนถึงขนาดจะไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ยากจนหรอกแต่ประสบการณ์มันไม่มีก็พูดได้มันตลกตลกขำๆพอโค้ชตุ๊กตาเห็นเสร็จปุ๊บ ภารกิจต่อไปของเราสองคนก็คือหาปุ่ม <laughs> อยู่ตรงไหนวะ มันจะเลื่อนตรงไหนวะขามันชี้โด่งชี้เด่นยังไงปรากฏว่า โค้ชตุ๊กตาเขาเจอก่อนเขาโอ้โหกดเอนแล้วไอ้ตรงที่วางขามันเอนปื๊ดขึ้นมาแล้วก็เลเอนลงไปโอ้ยมันกว้างมันเหมือนมีโรงหนังส่วนตัวอยู่ที่บ้าน แล้วไม่ค่อยมีคนดูก็มีอยู่แค่เนี่ยทั้งโรงหนังเนี่ยตอนแรกมีเราสองคนตอนหลังเพิ่มมาอีกสองขั้นหรือท่านเดียวเนี่ยเขาก็มานั่งดูหนังของเขาใช่ไหมฮะ ผม
สามคนทั้งโรง
ผมผมก็เลยแบบหาปุ่มหาปุ่มโค้ชตุ๊กตาก็แบบเกรงใจจะเปิดไฟฉายให้เกรงใจคนข้างล่างเดี๋ยวเขาก็จะรู้ว่าเราแบบเหมือนบ้านนอกเข้ากรุง <laughs> ก็หาหาปุ่ม หากดคราวนี้ เหมือนหนังตลกอ่ะพอเจอแล้วผมก็กดเล่น เอ็นไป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  โค้ชตุ๊กตาก็แซวบอกโอ้โหเมื่อกี้หน้าเครียดเลยจ่ายไปพันกว่าบาทตอนนี้ยิ้มแล้ว คือสิ่งที่มันได้มานะครับ ท่านผู้ชม น้ำกล่องใส่แก้ว คัพเค้ก ใช่ไหมแล้วก็มีผ้าผ้าเย็นเช็ดมือนะฮะก็ ประมาณนี้เท่านั้นเอง เก้าอี้ไฟฟ้าปรับเอนได้ แต่ทั้งหมด มันเป็นความทรงจำของจิต ถ้าระดับจิตของเราไม่เคยฝึกฝนมา สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะไม่สามารถมอบความสุขให้คุณได้ ถ้าจิตมันยังติดอยู่กับเงินที่จ่ายไปแล้วรู้สึกว่าไปติดอยู่กับว่า ทำไมจะต้องมานั่งดู ห้าร้อยพันหนึ่ง จิตที่มันไม่ได้ฝึกมามันจะไปติดอยู่กับความเสียดายเงินมันจะมองไม่เห็นรายละเอียดของความสุขพวกเนี้ย ถ้าเราอยากเป็นเศรษฐีเราต้องฝึกแบบเนี้ย ฝึกแบบเนี้ยผมฝึกตั้งแต่ครั้งแรกๆนะครับ จำได้ที่ไปนั่งกินบุฟเฟ่กันกับโค้ชตุ๊กตา นี่เอามาเล่านะ ไปนั่งกินครั้งแรกๆเนี่ยเน้นปริมาณไม่ได้เน้นคุณค่า โอ้โหเราไปบุฟเฟ่กันแรกๆเนี่ยหัวละห้าร้อยหกร้อยที่เราเริ่มต้นกินกันเนี่ย มันก็เป็นเงินที่เยอะสำหรับเรา เพราะตอนนั้นเนี่ยห้าหกร้อยสำหรับผมกับโค้ชตุ๊กตาในตอน ในตอนที่เรียนรู้ด้วยกันมาเนี่ยนะครับ ห้าหกร้อยเนี่ยเราอยู่กันได้สองสามวันนะ อยู่กันได้สองสามวันแต่วันหนึ่งไปกินข้าวกันหัวละห้าร้อยปิ้งย่างเนี่ยโอ้โหกินกันจุกเลย กินกันแบบโอ้โหมันไม่รู้รสความอร่อยแต่พอจิตมันเริ่มอยู่เหนือเงินต้องฝึกนะเราต้องฝึกไปแบบนี้หลายครั้งผมก็จะกินน้อยลงก็จะเลือกกินเฉพาะที่เราอยากจะกินจริงๆไม่ต้องกินทุกอย่างงั้นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเนี่ยมันสามารถใช้เป็นการฝึกฝนจิตได้จนจิตเราถอดถอนจากเรื่องของเงิน จากความรู้สึกว่าคือตอนหลังๆเนี่ย กิน อิ่มก็อิ่ม และอิ่มมันพอดีไม่จุก นะครับ เพราะฉะนั้นพอพอจิตที่มันเราจะสังเกตดูว่าจิตเราเนี่ยมันมันเริ่มสู่เข้าสู่ระนาบการเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ย ไม่ใช่ใช้เงินแบบไม่รู้คุณค่า ไม่ใช่ไม่ใช่ตะหนี่ขี้เหนียว แต่เป็นรู้จักใช้เงินแบบรู้คุณค่า วิธีใช้เงินรู้คุณค่าที่ดีที่สุดก็คือรู้จักตัวเอง รู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองจะทำให้เรารู้ว่า เราพึงพอใจกับการกินประมาณไหนใช้ของประมาณไหน การกินถ้ามันเพิ่มบรรยากาศสิ่งแวดล้อมและจ่ายเพิ่มขึ้นไป แล้วถ้าจิตเราละเอียดปราณีตพอตรงนั้นคือกำไร การการกินการท่องเที่ยวการนอนดีๆเนี่ยนะครับ ผมก็เริ่มต้นจากตรงนั้นจำได้ว่าเมื่อเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยผมกับโค้ชตุ๊กตาไปนอนโรงแรมห้าดาวที่เกาะสมุย ตอนแรกเราจะทิ้งตั๋วเพราะช่วงโควิด แต่ตอนหลังพอรู้สึกว่าเออไปเถอะพอเห็นหลายคนเดินทางไปเราก็ไปเถอะไปหาประสบการณ์ ไม่ได้มานั่งแค่ว่าช่วงนั้นฝนจะตกอะไรจะเข้า แต่ขอไปซึมซับประสบการณ์นะครับ แล้วก็ไปที่สมุยกัน แล้วก็ไปนอนเป็นห้องหนึ่งในห้องที่ราคาแพงที่สุด แต่ช่วงนั้นเราได้ราคาดีที่สุด เห็นไหมชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเสมอไป มันมีช่วงเวลาที่ถ้าเราใฝ่รู้เราศึกษาเนี่ยเราจะสามารถ จับจองในในราคาพิเศษ มันอาจจะแพงกว่าห้องทั่วไป แต่ถ้าจิตเราประณีต จิตเราเนี่ยมัน มันรู้สึกว่าความงามของท้องทะเลเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่เม็ดทรายกับผืนดินเท่านั้น บรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่หลับที่นอนการบริการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ทำให้มันได้รับการเติมเต็ม แต่จิตต้องฝึกไปถึงขั้นนั้นก่อน เขาเรียกว่า รู้สึกนะรู้สึกก่อนที่เราจะได้รับ ผมสังเกตว่า เวลาที่ไปโรงแรมระดับห้าดาวหกดาวเนี่ยผมชอบผมชอบสังเกตคนรวย ก็รวยอะก็รวยทุกคนนะที่ไปโรงแรมเนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็สังเกตดูเวลาไปเขากินอาหารเวลาเขาไปใช้ชีวิตเนี่ยผมก็เฝ้าดูแบบแอบแอบมองดูแบบเป็นผู้เฝ้าสังเกตว่าเขานั่งยังไงเขารู้สึกผ่อนคลายในจิตแบบไหนอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนแรกๆที่ผมไปโรงแรมห้าดาวหกดาวเนี่ยผมวางตัวไม่ถูก ที่วางตัวไม่ถูกคือมันรู้สึกว่าคนอื่นดูดีกับเราหมดเลยคนอื่นดูท่าทางดีกับเราหมดเลยคือเรารู้จักตัวเองในแบบที่เราจะด้อยค่าตัวเราเอง เราไม่ได้รู้จักตัวเองในแบบที่ มัน มันคู่ควรมันรู้สึกวางใจ มันจะรู้สึกว่าได้ด้อยค่า วิธีการแก้ก็คือผมก็ต้องไปหลายๆครั้ง ไปกินอาหารในโรงแรมไปกินอาหารบุฟเฟ่ในโรงแรม นะครับ ไปนอน ที่พักดีๆที่เป็นการให้รางวัลชีวิตแล้วไปนอนนี่ก็นอนจริงๆแหละ มันแทบไม่ได้ออกไปไหนถ้าผมกับโค้ชตุ๊กตาไปถ้าใช้คำว่าไปพักผ่อน ก็คือก็จะแช่อิ่มที่โรงแรมนั้นนะคือซึมซับกับบรรยากาศ เมื่อก่อนเรามีความคิดว่าเวลาเราไปที่ไหนเนี่ยสมมุติว่า ห้องที่เราเคยไปนอนที่สมุยเนี่ยราคาสูงสุดมันคืนนึงเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นต่อคืนนะครับปกติเราต้องจ่าย สี่ห้าหมื่นต่อคืนในช่วงของ High Season แต่ในห้องเดียวกันช่วงโควิดใช่ไหมแล้วมันไปได้แล้วก็ได้ราคาที่พิเศษแต่ราคาที่พิเศษก็ยังนับนับว่าเป็นราคาที่เราจ่ายมากกว่าห้องทั่วไปที่เราเคยพักแต่โอเคเรารู้ว่าเราจะได้อะไร เราได้สิ่งที่อธิบายไม่ได้หรอกแต่เราได้การเติมเต็มของสภาวะจิตแต่การที่เราจะได้การเติมเต็มในสภาวะจิตนั้นมันต้องไปหลายครั้ง จนจิตมันละเอียดมันประณีตนะครับพอจิตมันละเอียดมันมันมันประณีตเนี่ย ถ้าเราไม่เคยฝึกเข้าเงียบถ้าผมไม่เคยฝึกเข้าเงียบผมไม่เคยฝึกอยู่กับตัวเอง จะให้ผมไปนั่งดู ทะเลอย่างเงี้ยทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยอกอีแป้นแตกเพราะความคุ้นเคยคำว่าเที่ยวของผมในอดีตเนี่ยคือการไม่อยู่กับที่โรงแรมมีเอาไว้ซุกหัวนอนเพราะฉะนั้นเรื่องของโรงแรมที่พักเนี่ยเรื่องบริการต่างๆผมไม่เคยให้ความสำคัญแต่จิตมันเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่ไปอยู่เขาใหญ่ สิบห้าวันแบบไปอยู่เลยมันเป็นโอกาสแล้วนี่เพราะว่าช่วงโควิดช่วงอะไรเขาต้องการเงินก็ถือว่าเราไปช่วยเขาผมกับโค้ชตุ๊กตาก็คุยกันเพราะเขาใหญ่เนี่ยโรงแรมที่ไปพักเนี่ยผมก็ปรารถนาจะไปพักมานานแล้วมันเป็นโรงแรมที่แบบไฮโซโรงแรมนึงเป็นสนามกอล์ฟเป็นโรงแรมในสนามกอล์ฟนั่งดูภูเขาเมื่อก่อนไม่ได้มีความสุขพวกนี้ประสบการณ์เขาใหญ่ที่ผมมีความสุขที่สุดก็คือปั่นจักรยานขึ้นเขาใหญ่แต่ตอนนี้ผมมีประสบการณ์ภายในเขาใหญ่เรียบร้อย ผมก็แค่มีความสุขกับการนั่งดูเหมือนเราถ้ามีประสบการณ์ภายในกับชีวิตเรามากพอเนี่ยวันหนึ่งเราก็ถอยจิตออกมาเป็นผู้เฝ้าดูชีวิตของเราแล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เราเคยทำแต่ไม่จำเป็นที่ผมจะต้องเข้าถึงความงดงามของเขาใหญ่ด้วยการไปปั่นจักรยานอีกไม่จำเป็นแล้วเพราะผมทำเรื่องนั้นมาแล้วเหมือนช่วงชีวิตเราเนี่ยตอนที่เราไม่รู้สภาวะที่จะเข้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยมันก็ต้อง ลำบากเพราะความไม่รู้ไม่ใช่ลำบากเพราะคุณไม่เก่งไม่ใช่ลำบากเพราะคุณไม่ดีพอไม่ใช่ว่าลำบากเพราะว่าเราการศึกษาน้อยหรือพ่อแม่เกิดมามีเงินน้อยไม่ใช่นั่นคือความเข้าใจผิดทั้งหมด ไอ้ที่เราใช้ชีวิตลำบากก็คือเราไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตให้มันดียังไงเราไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตให้มัน มันมีเงินโดยที่เราลำบากน้อยลงยังไงแต่ทางเดียวที่เราจะรู้คือจงทำต่อไปและเพิ่มระดับความสุข ต้องฝึกนะฮะขยันอย่างเดียวไม่พอการอยู่บนโลกใบนี้ ขยันแล้วจะไม่อดตายคุณไม่อดตายเลยคุณไม่สบายคุณขยันแต่คุณไม่เข้าใจเรื่องจิต ไม่อดตายแน่นอนครับแต่ไม่สบาย จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่รู้สึกว่าความรวยเป็นเป็นสิ่งที่เราอยากได้แต่ดูเหมือนมันจะเป็นศัตรูของเรา <laughs> พอเริ่มต้นจะรวยเริ่มต้นลำบากทุกทีเลยนั้นประสบการณ์ครั้งแรกที่ที่ผมรู้สึกว่า มันมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยก็คือ ตอนนั้นก็ไปที่ไปนอนที่สมุย โอ้ผมใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นแล้วฝนก็ตกพายุเข้าผมมีความสุขกับการ นั่งอยู่กับโค้ชตุ๊กตาแล้วมันก็เป็นพูลวิลล่า แล้วมองออกไปจากระเบียงชั้นบนสุดนะครับ แล้วก็มองไปเห็นทิวเขา แล้วก็มองเห็นภูเขาด้านข้าง แล้วพอลมพายุมรสุมมันเข้า ผมก็มองไปสุดที่ขอบฟ้าของทะเล และผมก็เห็นลมพายุมันค่อยพัดไล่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 เข้ามา จากเมื่อก่อนเวลาที่เราไปเที่ยวทะเลจะรู้สึกว่า พายุและสายฝนคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่มีความสุข แต่ตอนที่ผมเรียนรู้ที่จะเข้าถึงจิตภายในและมีความสุข มันนั่งดูสายฝนจากที่เคยเป็นอุปสรรคและปัญหา ผมกลับมองว่านี่คือความงามของชีวิต ผมเห็นเงาทะมึนของเอ่อฝนเนี่ยมันไล่ไล่ไล่เข้ามา จนเม็ดฝนมันขึ้นอ่าวขึ้นชายหาดแล้ว ไล่เลาะจนมาถึงตัวผม ผมก็ขยับเข้าไปนั่งข้างใน แล้วก็นั่งมองดูสายฝน มันทำให้ ผมอยู่กับปัจจุบันขณะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตผมเข้าถึงความมั่งคั่งจากภายใน ทำให้ผมเชื่อได้ว่าความรวยเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องดิ้นรน เพียงแค่เรารู้จักวิธีการ ทำงานใช้ชีวิตผ่านความรู้สึกภายในที่มัน ร่ำรวย ไม่ใช่ความทุกข์ ไม่ใช่การดิ้นรน สภาวะของความ เอ่อเบาใจ วางใจ สบาย และรู้สึกว่าเรามี เรามีในสิ่งที่เราไม่รู้ทั้งหมด เรามีในสิ่งที่เราอธิบายไม่ได้ทั้งหมด แต่ความรู้สึกมีมันเกิดขึ้น เวลาที่เรามีความรู้สึกมีเกิดขึ้น เราจะรู้สึกวางใจ เราจะรู้สึกเชื่อใจในตัวเอง ทำอะไรมันก็เกิดไอเดียปิ๊งแวบ คุณจะไม่รู้ทั้งหมดก่อนที่คุณจะทำ หลายคนเสียเวลา จะทำอะไรจะลงทุนอะไร กลัว อยากรู้ก่อน อยากมั่นใจก่อน คุณกำลังใช้ชีวิตฝืนกฎแห่งความเป็นจริง หรือว่ากฎ แห่งความสำเร็จ ไม่มีอะไรรู้หรอกครับ แต่คุณต้องทำทั้งสภาวะนั้น แต่เหมือนนักรบอะ อาศัยความกล้า ศัตรูมา เราไปไปสมัครเป็นทหาร แล้วฝึกอยู่สามวัน แล้วก็ไปรบ โอกาสที่เราจะรอดนะ มันมีไม่เยอะหรอก ถ้าฝึกแค่สามวัน แต่ถ้าเราจะเป็นทหารแล้วต้องออกรบ เราฝึกสามปี โอกาสรอด จะเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้เราจะมีชีวิตอยู่แบบพอจะการันตีได้ก็คือ ความรู้สึกที่ความกลัวมันลดลง มันเหลือความเชื่อมั่น จนความเชื่อมั่น มันเชื่อมั่นไปถึงจุดหนึ่ง มันจะกลายเป็นการวางใจ คำว่าวางใจคือไม่ต้องถือหัวใจ ไม่ต้องถือ ไม่ต้องแบก ไม่ต้องกดดันตัวเอง วางทุกอย่างลง แล้วก็เดินต่อไป นะครับ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสำเร็จได้ไปถึงจุดนั้นน่ะ จิตมันจะเบา จิตมันจะสบาย มันก็จะโล่งโปร่งสบาย สภาวะโล่งโปร่งสบาย ถ้าเราได้ฝึกใช้ชีวิตมีกลยุทธ์นะ